สวัสดีครับท่านผู้ชม FC แฟนช่องของบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้แอดมินก็เดินทางมาที่บ้านอาจารย์น้อยจอมขมังเวทนะครับ ว่าอาจารย์น้อยเพิ่นจะย้ำตัวเลขตัวเดิมบอหรือว่าเลขของอาจารย์จะเปลี่ยนนะครับก็ให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมก่อนอื่นแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขอขอบคุณ ทุกกำลังใจขอขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ครับท่านผู้ชม ไปดูแนวทางตัวเลขโชคลาภกับอาจารย์น้อย ประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2566นำกันเนาะครับเนาะ
ครับครับสวัสดีครับ FC ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่น้องตอนนี้ก็เข้ามาฮอดมาถึงนะคะ คือว่าจะเป็นโค้งสุดท้ายเนี่ยค่ะท่านผู้ชมแอดมินกับยานท่านผู้ชมนะคะลืมตัวเลขที่อาจารย์ให้มาวันนี้ก็เลยว่า เดินทางมากก็คือต้องมา หาอาจารย์นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าหลายคนก็ ได้เบิ่งไปแล้วคลิปก่อนหน้านี้เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
ตามที่อาจารย์พาไปเอาแนวทางนะคะ
อีกอย่างก็เป็นงวดแรกของอาจารย์เนาะ
ครับเป็นงวดแรกครับ
อาจารย์ให้งวดแรกนะครับ
ครับ
ค่ะโค้งสุดท้ายมีหยังเปลี่ยนแปลงอยู่บ่ค่ะ
โค้งสุดท้ายบ่เปลี่ยนแปลงครับเลขครับ
ยังคงเดิมนะครับเนาะ
เลขไปขอเทวดาก็261ตัวเข้าครับ
261
สามตัวบน261ครับ
ครับ
สองตัวล่างก็10ครับ10
ค่ะ
แล้วก็เลขฝัน8861ครับ
ค่ะ
ข้างล่าง ไม่รู้ข้างล่างข้างบนนะแต่มี18ด้วย
ครับ
เลขฝัน
ไม่รู้ว่าข้างล่างหรือข้างบนแต่ที่แน่มี18ด้วยสิบ่คะอาจารย์
เลขฝัน เลขฝัน861 แล้วก็18
ค่ะ
กับ 18นั่นนะครับนอกกันไว้นะครับ
ค่ะ
ครับ
นอกจับวินวินเอา
นี่อาจารย์ก็ฝันดีอยู่ครับ ฝัน หลังจากมาจากเมื่อนั้นครับ ฝันดีอยู่
ค่ะ
ฝันว่าไปเอาหวกครับบ่มันเอาสวิงสวนครับหวก
ให้เป็นไงเอา
คล้ายๆว่าเอาก็ยังเป็นกระจัดยังกระย่างตักเอาครับ มันเป็นก้อนเป็นก้อนด้วยนะครับหวก
หวกนั่นคุณก็
หวกเป็นรู้สึกว่าจะเป็นหวกกบกับหวกอึ้งนะครับผลร่วมกันอยู่
อ๋อก็เลยตัวใหญ่แน่
ครับ จะหวกกบจะหน่อยหน่อยกว่า
ครับ
หวกอึ้งครับเป็นก้อนก้อน คือมาปุ๊นึงเนี่ยก็ได้คิดว่ากินบ่ว่าจะหลายแล้ว เลยทอดนะครับมีความฝันครับ
ครับแสดงว่าจะมีโชคว่าอาจารย์ฝันลักษณะแบบนี้
ฝันแบบนี้
คิดว่าจังไหน
ฝันแบบนี้หมายความว่าจังได
ถ้าฝันว่าได้หวกได้อึ้งได้นี่ก็จะเต้ากับมีโชคนะครับ
ครับ
อาจารย์ ตีความฝันให้ฟังว่าฝันแบบนี้มันเป็นจังไดค่ะ
ครับ
แต่ตามความฝันเนาะตีความฝันน่ะนะตี
ถ้าเก่าคันซื้อเลขแล้วนี่แม่นซื้อเลขครับฝันนั่นครับ
อ๋อหากซื้อไว้แล้วมันคือ
ครับ
สรุปแล้วงวดนี้เฮาได้แล้วแสดงว่า
ครับ
เลขอยู่ในชุดเฮาได้มานี่บ่ครับอาจารย์
ครับ
ค่ะ
วันเมื่อคืนก็ฝันอีกอยู่ครับฝันว่าได้บักเขียบบักน้อยนาไหมครับ ครับประมาณ5-6
อ๋อ
หน่วยละหาหน่วยหรือ6 หน่วยนี่ครับจำไม่ได้แล้วก็ได้กิน
ค่ะ แสดงว่าหลังจากที่อาจารย์ฝันอันได้กบอันหวกกบหวกอันนี้แล้วกะ
ครับ ครับ
ฝันได้บักเขียบอีก
ถ้าได้บักเขียบ
ค่ะ
บักเขียบมีความฝันมันว่าเป็นมงคลอยู่ครับ มันซื้อเลขแล้วก็ถืออยู่แล้วว่าจะเก่ากันเลยครับ
ตีตำราจากความฝันเนาะครับ
ครับตำราจากความฝันครับ
ฝันว่าใจได้อยู่ได้กินเนาะครับเนาะ
แต่ว่าอาจารย์ก็ให้ตีเป็นเลขครับตรงนี้ครับคือเลขได้แล้วคิดว่าจะแม่นครับตรงนี้แหละครับ
มันจะมีโชค
อาจารย์เพิ่นบ่ได้ตีเป็นเลขพี่น้องแต่ว่าเฮามามื้อนี้ก็
261กับ10นี่แหละครับ
คือว่ามาถามแล้วก็ว่าอาจารย์ยังมีการเปลี่ยนแปลงบ่ย้ำตัวเลขตัวเก่าบ่แอดก็เลยสิมาทาย
ครับ ครับ
เพื่อที่ว่าจะได้ลงคลิปให้ FC ได้เบิ่ง
ครับ งั้นเขาดีเขาย่านพี่น้องคนลืมบางคนเขาบ่ทันได้เบิ่งครับบางคนครับ
ค่ะ บางคนอาจจะบ่ทันได้เห็นคลิปก่อนที่เฮาไปทำเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ ครับ
อันมื้อที่ไปทำเป็นจังได๋ก็ค่ะอาจารย์บอกว่าอัน ผู้ให้เลขน่ะชื่อสิเป็นอีหยังเหรอคะเทวดาบ่กับ หลวงตา
สามตัวบนเป็นเด็ก เทวดาครับ
ค่ะ
261นี่นะครับเนาะ
ครับ
เด็กเทวดา
ครับแต่เป็นพุ่มเล็กน้อยนะครับอาจารย์ครับเล็กน้อย
เอ้าบ่ค่ะ
พุ่มเล็กน้อยแต่เขามักจะชิวครับ
ภูมิเด็ก
ครับ แต่ ข้างล่างสองตัวล่างนี่สิบนี่คิดว่าเป็นหลวงตาครับเป็นหลวงตามายืนอยู่ครับ
อาจารย์เห็นแวบๆเหรอครับ
ถ้าเป็นมายืนนี่มีแต่เห็นแป๊บนึงครับ
ครับ
แล้วก็เป็นเลขศูนย์ขึ้นมาตัวใหญ่เลยครับ ตอดเลขอยู่ครับ อาจารย์ก็รับตาสวดมาก็ไปเห็นเพิ่นมายืนอยู่
อ๋อค่ะ
สีไม่ใช่
เพิ่นตีใส่เลยบ่ค่ะ
สี ใส่ขันน้ำมนต์ครับ
ตอนที่พี่น้องถ้าใครบ่ได้เบิ่งคลิปก็ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าได้นะคะตอนที่ พระอาจารย์เพิ่นเฮ็ดอันขันน้ำมนต์น่ะแหม
ครับ แต่ว่าคนบ่เห็นน้ำเนาะครับนอนหลวงตาที่มันเห็นแต่อาจารย์พูดอยู่
ครับ
ก็คือว่าล่ะเนาะจิตบ่ฮอดก็บ่เห็นแล้วอาจารย์ก็
ครับ
เป็นผู้นั่งจิตถึงเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ซุม FC ก็สิเห็นสภาพอาจารย์พี่น้องแต่ว่าอาจารย์หั่นคือ
ครับ
มั่นใจว่าเป็นเลขของเทวดาไหกับเลขหลวงตาไหแม่นบ่ค่ะ
ครับ แล้วก็ให้ง่ายพร้อมครับง่าย
ชัดเจนของเราอาจารย์เนาะ
ครับสังเกตพร้อมให้ง่ายพร้อม
แต่ว่าเลขฝันเนี่ยของอาจารย์ อาจารย์เราตีเป็น861จะพอ
ครับครับ
861เลยนะครับเนาะ
ครับ
อันเมื่อนั้นอาจารย์ฝันว่าจะได้ก็เกี่ยวกับปืนเนี่ยเนาะค่ะ
อาจารย์ฝัน ได้ปลาที่แรกฝันว่าได้ปลาก้อนปลานี่ครับ
ค่ะ
แล้วก็มาฝันว่าได้ปืนกระบอกนึงครับ ครับนี่
นั่นล่ะแม่น
ครับ
อันนี้ย้อนให้ฟังซื่อๆเด้อพี่น้องแต่ว่าอาจารย์เพิ่นย้ำตัวเก่าน่ะนะก็เลยแบบทวนซื่อๆ
ครับ แต่ฝันว่าได้ปลานั้นได้ฝันต่อกันสองคืนนะครับ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ ปลานี่ต่อกันสองคืน
ครับตัวใหญ่อยู่เด้ตัวใหญ่ครับอาจารย์เลยมั่นใจว่าเรียกจะตื่นเสียครับ
ค่ะ
แต่วันนี้แม่บ้านผมอีกนะบัดแม่บ้านอาจารย์แบบฝันอีกครับ ฝันว่าได้ปลาหลายเลยครับตัวใหญ่ครับผมว่าใหญ่ฝันในทั้งแขนนี่แหละครับเพิ่นว่า
อ๋อคนฝันบ่อาจารย์
ขึ้ นที่อาจารย์จะออกเลยครับที่ได้ทำ
ครับ
แม่บ้านอาจารย์ฝันบอก
แม่บ้านฝันว่าปลาบางตัวก็ขาดเครื่องจะว่าตายเลยคือคนฝันไปนี่มันขาดเครื่องแต่ว่ามันอยู่ตัวว่าขาดถึงตัวขาดถึงนี่ครับ
ค่ะ
มันจะว่ามันอยู่บ่หน่อยๆแล้วว่า
แล้ววันนี้เขาก็ตีเป็นเลข8ก็ให้จังไหนอาจารย์
หมายถึงว่ามันโศกเขามันจะแม่นเลขนี่นะครับ
เลขที่อยู่ในขันน้ำมนต์เฮานี่ล่ะ
ครับครับครับเลขในขันน้ำมนต์นี่
ค่ะพี่น้อง
มันตีจากความฝันกับเป็นเลขตัวเดียวกันนะครับอาจารย์เนาะ
ครับครับนี่ละอาจารย์ก็จะเอา8มากันไว้นะครับ
เพราะว่าเห็นปลาหลายเทื่อ
ครับครับแต่ว่า18เนี่ยอาจารย์ออกจากปืนกระบอกนึงครับ ปืนอาจารย์ฝันยังไงเขาบอก18ครับ
อ๋อคันฝันแบบเห็นปืนจังสี่เคยออก18จังสี่บ่ค่ะอาจารย์
ครับ ครับครับ ปืนกระบอกเดียวนะครับ มีคนเอามาให้ครับปืนเก่าๆห่างๆยิงบ่ได้ครับปืนเก่าแล้ว
ครับ
อาจารย์เพิ่นเบิ่งกัน ถูกต้องบ่
ครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายของอาจารย์นะครับเนาะอาจารย์ตรงกันนะครับ
ครับ
ถูกบ่ค่ะ
ครับครับ
นี่ชุดนี้เนาะครับเนาะ
ถูกต้องอยู่ครับถูกต้อง
มีชุดเป็นชุดเดียวถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ
ครับ
อาจารย์เพิ่นจับให้พี่น้องพอดีเลยทายเลขเลยนะคะ
อาจารย์มั่นใจอยู่ครับ
ค่ะ
แต่ว่าการแนะนำให้พี่น้องซื้อเหมือนโดยความระมัดระวังครับซื้อ
ใช้สติบ่ค่ะอาจารย์
ครับมีสติในการซื้อครับว่า จะซื้อหลายครับซื้อไปพอดีก็งามเนี่ยครับ
ครับ
ครับ ซื้อแล้วอาจารย์กติภาออกไปเรื่อยๆค่อยซื้อไปค่อย
ใช้สติ
ไปเพราะค่ายเครียดครับ
ครับ
ว่าได้ทำบุญทำทานน้ำกันครับ
ครับ
ครับ
อาจารย์ว่าพ่อคลายเครียดพี่น้องค่ะ
แต่ว่าขอจากผู้มันห้างวดนะครับเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ แล้วถ้ามันได้ไปเรื่อยๆแล้วอาจารย์กติภาไปผู้ไม่อีกคือเก้านะครับ
ครับ แต่ว่าสำหรับผู้มีขอห้างวด
แต่กะ
ครับ ผู้ใดเคยถือเคยได้
พี่น้อง
อาจารย์กติภาไปครับ
ครับครับ
มองคนว่าคนบอกกล้าไปมองเช็ดมองคนบอกคิ้วคนนะครับอาจารย์สิพาไป
บ่ค่ะอาจารย์
ครับ สิพาไป FC พา FC ไปสัมผัสครับ
ครับ
แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นงวดแรกเด้อค่ะพี่น้องที่อาจารย์เพิ่นพาเข้าไปแล้วก็ไปขอตัวเลขนำเป็นเลขเทวดาเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ ครับแต่ว่าอยู่ ทำนี่เคยแตกสามโตครับ อยู่ทำนี่ครับ
อืม
ถ้ำนี้เคยแตก
อาจารย์
สมัย10กว่าปีที่แล้วครับ
สามตัว
ครับ
20 ปีครับ20 ปี20 ปีที่แล้ว
ครับ
เคยมีพระมานั่งเอาอยู่หันครับ
20 ปีที่แล้ว
แตกสามตัวสองงวดครับ
ค่ะ
สาธุเด้อ
แล้วพองวดที่สามมีแตกสามตัว
แตกสามตัวสองงวด
ตรงๆ
สองงวดครับตรงๆเลยครับ
ครับ
มันนี้ก็ห่างมาดนบ่ค่ะอาจารย์
ทางมารวมกับบ่มีคน ก็ไปขอจักเทื่อครับต่อมานี่ครับ
โอ้เจ้าพ่ออันพระอาจารย์เพิ่นบอกว่าอันให้
มาครับอาจารย์
อาจารย์ไปเอาเนาะค่ะเพิ่นมั่นใจนะคะเพิ่นว่าให้อาจารย์ไปเอาอาจารย์น้อยจอมขมังเวทพี่น้องคะ
ครับ ครับ
เพิ่นว่ามั่นใจอยู่นะคะเจ้าอาวาสเพิ่นว่าจังซั่นนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าให้อาจารย์น้อยจอมขมังเวทไปเอานี่เพิ่นมั่นใจว่าซั่นเด้เพิ่นเว้าเหมือนนั้นไหมคะ
ครับ ครับอาจารย์ก็มั่นใจว่าอาจารย์จะได้เตรียมตัวดีอยู่ครับ
ครับ
ได้เตรียมตัวดีอยู่
เพิ่นว่าคันเฮามีโชคมีลาภก็อยากร่วมกันอีหยังก็สร้างหยังก็ค่ะอาจารย์
สร้างศาลาครับสร้างศาลาการประเรียน
ทางเทิงเลยบ่ค่ะ
ครับทั้งหมดเทข้านข้อดินไปครับ
เมื่อนั้นก็ได้ถ่ายให้ FC เบิ่งแล้วเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ
แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้อง
ทายคร่าวๆ เดี๋ยวโชคดีมีโชคลาภเดี๋ยวแอดมินจะไปทายเบิ่งอีกเดี๋ยวจะเดินทางไปอีกที่วัด
ครับ ครับ
ภูน้อยเนาะครับเนาะ วัดภูเงิน
ภูนาโคกบ้านภูเงิน
ภู ครับภูนาโคก
ตำบลผาเสวยอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับ
ครับ
ค่ะ ที่ตามนี้เนาะค่ะอาจารย์เอาฝากถึง
ครับ
FC จักหน่อยนะคะอาจารย์เป็นกะ ได้รับทรัพย์ก้อนโตอยู่บ่งวดนี้
อาจารย์ขอฝากถึง FC เด้อครับ คอย เฮ็ดไปนี่นะครับคอยซื้อคอยเรียนไปนี่ละ
ครับ
ครับดูแลอาจารย์นำแน่ครับอาจารย์ขอฝากขอฟังไปนะ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ก็เพิ่งมางวดแรกครับ
อาจารย์ปล่อยงวดแรกเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ ครับอันนี้ก็ดูแลอาจารย์ด้วยนะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ขอฝากเนื้อฝากตัวกับ FC ทุกคนนะครับ
เพื่อได้ทำบุญเนาะครับ
ถ้าเกิ
เพื่อได้ทำบุญนำกันครับ
อาจารย์
ดว่าเลขเขานี่
ครับ
FC เพิ่นก็บ่ลืมอาจารย์หรอกค่ะ
ครับ
เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ
จังไดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมนะคะสำหรับตัวเลขอะอยากบอกว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ขอให้ FC นะคะใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทางแอดกับอาจารย์นี่เป็นคนไปหาตัวเลขแนวทางมาฝาก FC จะมีความหวังว่าอยากให้ FC โชคดีเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ
จะได้ร่วมเฮ็ดบุญนำกันนะคะท่านผู้ชม
ครับ
เนาะ เอาจังไดคลิปนี้ก็สิขอสรุปตัวเลขไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะอาจารย์
ครับผม
มื้ออื่นก็
ครับ
รอลุ้นกัน
วันที่ 16รอลุ้นกัน นะคะ
ครับ
<laughs> ตอนเย็นๆรอลุ้นกัน
อาจารย์ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณครับอาจารย์
สวัสดีค่
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ะ
ครับครับ
โอ้ก็มีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นเนาะครับเนาะอันนี้ต้นนั่นก็ครับเนี่ย
ต้นอากาเวครับ
อากาเว
อากาเวหรืออากาเวนี่นะครับ
ครับ ถ้าขึ้นอยู่บ้านให้จะมีโชค
อ๋อแมน
จะมีโชคครับต้น
อ๋
เพราะว่ามัน
ครับ
อ
เป็น10 ปี20 ปีถึงจะออกดอกครับต้น
ครับ อันนี้เพิ่งมาออก
โอ
ครับ
้
ปกติก็บ่ออกมาออกงวดนี้พร้อม
ครับ
แสดงว่าเพิ่นสิเปิ
มันเพิ่งถอดออกเลย
ครับ
ถอดออกหมดนี่ครับ
ดโตบ่เนาะ
ครับ
โตเข้ามาโตนี่อาจจะแบบเป็นโตที่เห็นตัวเลขที่อาจารย์ ให้มานี่บ่อาจารย์
ครับผมคิดว่า
ต้นอากาเวเปิดโชค สุดท้ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับอาจารย์มันว่า
มีสองต้นออกหมดครับสองต้นออกหมด
ออกพร้อมกันเลย
อันนี้คือออกครั้งแรกนะจ๊ะ
ครับ ออกแล้วมันจะตายได้ต้นนี้
ครับ
ก็ออกแล้วมันจะเป็นดอกแล้วก็เป็น จากดอกก็จะเป็นต้นน้อยๆเต็มไปเบิดแล้วเขา
อ๋อ
ออกดอกปุ๊บมันจะเป็นเบี้ยน้อยๆเต็มไปเบิดแล้วเขาจะมันว่าต้นเศรษฐีพันล้านไหมครับ
ไปเลย อ๋อ
เศรษฐีพันล้าน
ค่ะ
ครับหลังจากมันออกดอกแล้วต้น
เอา
สาธุแต่
อัน
มันจะเรียกมันคือกันเนาะครับ
ครับ
เรียกต้นไม้
เอากันนะคะ
ครับ
อาจารย์ย้ำตัวเลขให้ FC นะคะ ย้ำตัวเลขใหม่เนี่ยบอกให้ FC ฟังใหม่เนี่ยว่า ตัวเลขที่เราได้มาเนี่ยคือมีตัวใดเนี่ย ย้ำตัวเลข
ตัวเลข
ค่ะ
ที่ได้มา261ครับที่ออกในถ้ำ
ค่ะ
บน3ตัวบนนะ3ตัวบน261
ค่ะ
2ตัวล่าง10
ค่ะ
แล้วเลขฝัน861
เลขฝันเพิ่มเติมคือเลขฝัน
เลขฝันเพิ่มเติม
ค่ะ861ค่ะ
861แล้วก็18ครับ
18 สรุปจะมีสองชุด
ถือว่าเป็นเลขตัวเดียวกันอยู่
ก็จะมีสองชุดเนาะอาจารย์ก็คือเลขขอภูมิเจ้าที่เป็นเลขเทวดาเนาะเลขหลวงตานะคะแล้วก็จะเป็นเลขฝันนะคะท่านผู้ชม อาจจะได้แต่ ก็ให้พี่น้องโชคดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ฉกๆมันมาน้ำกันเนาะครับอาจารย์เนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณอาจารย์อีกครั้งนะครับขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับ